เดี๋ยวมาดูอาหารกันค่ะ เนี่ยค่ะ
Svensken ned på deres side, dansken over i den her side.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปงานประจำปีของเมืองนะคะ อ่า มันเป็นงาน อ่า ย้อนยุคนะคะ เป็นยุคกลาง เขาก็จะมีการขายของโบราณนะคะ มีการแต่งตัวแบบโบราณย้อนยุค แล้วก็มีการแสดงย้อนยุคไปตั้งแต่ ห้าร้อย ปีที่แล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็ประมาณแบบสมัยอยุธยาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการขายของนะคะ คนขายจะแต่งชุดโบราณนะคะ งานนี้นะคะ ห้ามใช้พลาสติกนะคะ ก็คือสมัยโบราณเขายังไม่มีพลาสติกอะค่ะ
จ้ามาแม่
ถังขยะก็ยังต้องเอากระสอบมาใส่นะคะ พื้นก็จะต้องทำให้สมจริงเหมือนยุคโบราณนะคะ ต้องเอาเศษไม้มาปู ถังขยะก็จะต้องเอาตะนั่นมานะคะ โอ้โห อืม
Hvor er den ældste mand, han syr?
Sådan der, hundrede kroner. Tak skal du have.
Selv tak.
อะไรไส้กรอก
อืม
อันนี้เนี่ยค่ะ ภาชนะเนี่ยค่ะ เป็นจากอะไรนะ ใบไม้ละ
Tusind tak.
Selv tak.
อันนี้ชุดแบบโบราณนะคะ ว้าว อันนี้ร้านชุดโบราณนะคะ อันนี้ชุดอัศวินนะคะ นะคะ ร้านชุดโบราณก็จะมีหลายร้านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผ้าแบบผ้าทอนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบการย้อมสีแบบธรรมชาตินะคะ ขายกระเป๋า ดูนะคะ กระเป๋าสตางค์ ร้อยสามสิบห้าคน หกร้อยกว่าบาท อ๋อไม่ใช่นี่ พวงกุญแจ <laughs> พวงกุญแจ
Szívecskés.
กระเป๋าหนัง อืม ร้านขายเกลือนะคะ นี่เกลือ ร้านกระเป๋าหนังนะคะ อันนี้เป็นร้านเบียร์ให้เอาแก้วมาใส่นะคะ ก็มาเนี่ย น้ำผึ้งนะคะมีไม้ คนขายก็จะแต่งชุดโบราณนะคะ ลืมบอกค่ะงานนี้เขาจัดที่คุกเก่านะคะ ที่นี่จะมีคุกเก่า แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เป็นคุกแล้ว ตอนนี้มีการแสดงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันค่ะ
ตอนนี้น่าจะเป็นการแสดงย้อนไปถึงยุคนั้นนะคะ นะคะ ก็ยังมีการกดขี่แรงงานอะไรทำนองนี้ค่ะ
I kan godt gøre det meget hurtigere! Kom nu i gang!
อันนี้น่าจะเป็นคนแบบไม่สบายอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็เหมือนทำพิธีค่ะ แบบสมัยก่อน
Og brød, altså bare remoulade.
การเชิดตุ๊กตาเนี่ยนะเอาใจเด็กโดยเฉพาะเลยจ้ะเด็กๆชอบมากเลย แล้วก็จะมีบางช่วงนะคะ ที่เขาจะให้เด็กออกมาร่วมแสดงด้วยนะคะ เด็กๆก็ชอบเลยจ้าออกมากันเยอะมากเลยนะคะ
ร้านขายของยอดฮิตก็จะเป็นร้านอัลมอนด์นะคะ คือถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นถั่ว แต่นี่เป็นอัลมอนด์เคลือบ แล้วก็จะมีร้านแอปเปิลนะคะ เคลือบนะคะ แล้วก็มีร้านแพนเค้กค่ะ แล้วก็มีร้านปิ้งย่าง ซึ่งปิ้งย่างนะคะ เขาบอกว่าปิ้งแบบสมัยก่อนเลยแบบธรรมชาตินะคะ ปิ้งแบบนี้เลยค่ะ
ร้านนี้นะจะเหมือนข้าวจี่เลยจ้าข้าวจี่ฝรั่งนะคะ
นี่เขากำลังจะทำสปริงโรลอยู่หรือเปล่าเนี่ย ปอเปี๊ยะนะ <laughs> พัดใส่เหมือนพัดปอเปี๊ยะเลยเด้อเนี่ย อันนี้ร้านเบียร์ นะคะ แก้วละ แก้วละสามสิบห้าโครนนะ ขายเป็นแก้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดู แก้วแบบนี้ เนี่ยค่ะ แก้วแบบเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือซื้อไปทั้งแก้วแล้วก็ปีหน้าก็เอามาใช้อีก เดี๋ยวพามาซื้อร้านถั่วทอดนะคะ
Hej, så er jeg en brændte mandler.
Ja, hvor mange skal du have?
En til femogtyve.
Ja, tak.
อ๋อ
Tak.
กรอบแก้ว อันนั้นกรอบนะ กรอบมากเลยนะ อืม ไปแล้ว เดี๋ยวไปซื้อแพนเค้กกันนี่นะคะ คนต่อแถวยาวมากเลยอ่ะ ธรรมดา เป็นไส้แบบธรรมดา อืม คือเป็นอาหารยอดฮิต <laughs> เป็นขนมยอดฮิตเวลามีงานนะคะ เวลามีงานสมัยโบราณอย่างเงี้ย แอปเปิลนะคะ นี่แอปเปิล นะคะ ไปดูค่ะ
Du har gået forbi det.
Smager det godt? ฮะ Er det smager det godt?
Ja.
Yeah. <laughs> นู่นกินอีกคนหนึ่ง ตรงนี้นะคะ เป็นคุกโบราณนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เป็นคุกแล้วค่ะ คุกย้ายไปนอกเมือง คือแบบข้างในนี่แบบเหมือนไม่ใช่คุกนะคะ เป็นห้องแยกๆแยกๆนะคะ เจอร้านแพนเค้กกันแล้วค่ะ คนยืนรอเพียบเลย
Jo, og så er der bare god plads også, ikke?
Ja, ja, fornemt.
Er det den her?
Der var den med sukker. Ja, tak.
เมื่อกี้ขอถ่ายรูปกับอัศวินด้วยนะคะ ครอบครัวก็แต่งชุดนะคะ แต่งชุดโบราณมา บางคนก็แต่งมาเป็นแก๊งเลยจ้า สลายตัวแล้วมาแก๊งเมื่อกี้เนี่ยข้างหลัง ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะ ร้านขายไส้กรอกนะคะ อุ้ยคนนั่งกินเยอะมากเลย หนังสือเยอะมาก เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะคะ นี่นะคะ เอ่อ จานละเก้าสิบห้าโครนนะคะ คนนั่งกินเพียบ
นี่ร้านไส้กรอก
Den giver penge til.
Øh, det, hvis du har lige til.
โอ้ยต้นแอปเปิลเยอะมากแต่ละต้นดกๆทั้งนั้นเลย ข้างหน้าด้วย ข้างหลังนี้ด้วย นุ่นต้นนู้นก็ดก เพียบเลยนะ ต้นแอปเปิลเพียบเลยนะคะ นี่ต้นนี้ก็ดกนะอ๋อนี่ต้นแพรนะคะ ดูนะคะ โอ้แม่เจ้า ดกมาก ดกมาก ดกๆเลยอู้มองเห็นไหมคะ เสือกคุมนะคะเนี่ย นะคะ หนุ่มน้อยไข่ปลม อืม อืม ในโต๊ะซอยนี่นะ มีร้านเบียร์ร้าน อ่าอะไรเนี่ย ถั่วนะคะ แล้วก็ร้านไส้กรอกร้านไวน์ร้านไก่ ร้านขายแกะ นี่จ้า ไส้กรอกกับเอ่อไส้กรอกกับไวน์หมดแล้วนะคะ แพนเค้กนะคะ เดินมาเจอต้นแพรอีกแล้วนะคะ ดกมาก ดกมากมากเลย <laughs> อร่อยมากนะคะเนี่ย ดกไปถึงยอดนู่นเลย โอ้ยดกทั้งต้นเลยนะคะ ของกินน้อยกว่าทุกปีค่ะ เพราะว่ามันติดโควิดนะคะเขางดจัดงานอาจจะสองหรือสามปีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เพิ่งมาจัดนะคะ
Sejren i første disciplin til danskerne. Vi går den anden side. Eller er det svensken? Ja, det står mig helt tydeligt, at det var svensken! Og det side, lad os få lidt høvisk optræden. Nå, vi skal til at rydde op på slagmarken. Ja, ja, det er så flot. Øj, halløjsa! Hun kører dobbelt op på Kirsten!
Det er det, der bedst ligner et bondehoved, når det bliver knust. Ja. Nu skal ridderne bruge forskellige våben, og i god fart, i god fart smadre hoveder. Det giver også nogle flotte farver og lidt hjernemasse, ikke? Det kan vi godt lide. Det er sgu underholdende. Jeg skal lige sige, I kan jo se, at herr Gordon, han har et sværd herovre. Ah, det var meget tæt på. Rigtig godt. Men der skal vi lige have spurgt over på den ret stærke svenske side. Den fører simpelthen. Ja. Og vi ved jo alle sammen, at det skal gå retfærdigt til. Kan I se, hvordan det ser ud? Nej, det var
หนาวนะตอนนี้ประมาณสองทุ่มแล้วนะคะ มือเย็นไปหมดเลย สองทุ่มยังสว่างอยู่เลยจ้า คนเยอะของขายดีนะคะ
งานนี้นะจ๊ะก็จะจัดทุกปีนะคะ ช่วงปลายของเดือนสิงหาจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า